โอเค โอเค โอ้ แปลก วันนี้ไม่มีคนดูไม่เป็นไรหรอก และ ตามหาฮาคิสีกันอีกแล้วนะ มาดูกันว่าความพยายามของผมนั้นจะล้นเหลือสักแค่ไหน โอเค เอาใจจริงอยากทำดาบคู่โอเด้ง ไปโลกสองดีกว่า สวัสดีคนดูสองคนด้วยนะครับ แน่อันแน่สงสัยอะดี สงสัยอะดีรหัสใครรหัสพี่ผมเอง ตามหาฮาคิสีให้พี่ผมนะครับว่าไงครับน้องพี่สวัสดีครับ สวัสดีที่ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พี่ก็ตามหาฮาคิสีนะ วันนี้ไม่มีเวลาไปรับแอดนะ โอเควันนี้ผมเล่นรหัสพี่ผมด้วยคือมันรับแอดไม่ได้นะ เพื่อนเต็มเพื่อนเต็มพูดง่ายๆรหัสเก่าโดนแบนอ๋อครับผมโอ้เสียใจด้วยเนาะ รหัสอีกรหัสหนึ่งก็ ถ้าโดนแบนกี่วันดีครับสวัสดีครับถ้าโดนแบนก็น่าจะแบน7วันนะ ถ้าจำไม่ผิดสวัสดีคนดู4คนด้วยนะ ครับผม โอเค ผ้าพันคอคาตาคุริโคตรเท่เลยอุ้ยไม่มีอะไรไม่มีเลยเมื่อกี้ไม่น่าเห็นเนาะโอเคเวลตันด้วยครับอ๋อ อันนี้โดนแบนถาวรไหมเนี่ยถ้าโดนแบนถาวรนี่ พี่ก็ช่วยไม่ได้นะ อันนี้ผมก็ช่วยไม่ได้นะ ตามหาฮาคิสีตั้งนานไม่เจอไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหน ก็คอมเมนต์ความคิดเห็นกันหน่อยว่าดีใจไหมที่วันนี้ผมมา stream นะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลานานมากๆเลยนะช่วงนี้ก็ขี้เกียจลงนะไม่รู้ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรทำนะอุ้ยมีโยรุด้วย ผมตามหาคนหาซื้อฮาคิสังเกตไม่เจอด้วยนะไอ้ทุก ไฟหลัง ไลฟ์สดยังไงครับผมอ๋ออันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอดีพ่อพี่ทำให้นะ อันนี้พี่ก็ไม่ค่อยเลยรู้เท่าไหร่นะ มันต้องมีไอ้นั่นอะ แอปอะไรสักอย่างเลยนะถาวรครับฮะ โดนแบนถาวรเหรอโอ้เสียใจกับน้องเขาด้วยอ่ะ ทางที่ดีพี่ว่าสร้างรหัสใหม่ก็ได้นะ แต่พี่โดนแบนแค่7วันนะก็ถือว่าร้ายแรงอยู่นะแต่ แต่7 วันเนี่ย ไม่ค่อยร้ายแรงเท่ากับถาวรนะ โอเคพี่หาฮาคิสังเกตไม่เจอเลยอะเอ้ยฮาคิฮาคิสี หาฮาคิสีไม่เจอเลย เปลี่ยนเป็นไอ้นี่ดีกว่า นี่ ผ้าพันผ้าคลุมใส่อันนี้แล้วรู้สึกเท่เลยเนี่ยไอ ผ้าพันไอเนี่ย ผ้าพันอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ หนวดขาวอะหนวดขาวหนวดขาวโอเคนะนี่หนวดขาวนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน ว่าทำไมวันนี้คนดู5 คนทำไมไม่มีคนกดไลค์สักคนเลยเนี่ย รหัสอีกรหัสหนึ่งผมชื่อว่า RIP นะ ไม่ใช่รหัสนี้ สร้างรหัสใหม่แล้วครับผมไม่เล่นหมดแล้วไม่เล่นหมด ก็เสียใจกับน้องด้วยนะ พี่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง ไปสร้างรหัสใหม่ก็ได้
ดูตึงสักหน่อยนะ
อุ๊ย นี่ใส่หมวกแอดมินรู้สึกหล่อเท่ ใส่หมวกแอดมิน โอ้ยวันนี้น้องหลามไม่มาเหรอวันนี้น้องหลามทำไมปกติจะเห็นน้องหลามมาก่อนเพื่อน โทรศัพท์น้องหลาม น้องหลามเยอะไหม เยอะ วันนี้ข้าวปั้นไม่มาเหรอ ไม่มาแฮะมีแค่4 คนนะ ก็จะมี ผลรหัสโดนแบนแล้วก็ อะไรเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับการกดไลค์ได้1แล้วยี่ อาฮาคิสีไม่เจอสักทีเลยเนี่ย มีหน้ากากกูไม่ใช้กับผลพระดีมากโอ้ หน้ากากกูเป็นยังไงวะ ผมไม่มีอ่ะ หน้ากากกู ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะทุกคนอันไหนอ่ะเม้นบอกกันหน่อย มีแต่หมวกแอดมินแล้วก็หมวกล้อแล้วก็ผ้าพันคอแล้วก็ไอ หมวกของคุมะ แล้วก็ผ้าพันคอเนี่ย แล้วก็เนี่ย ไอ หมวกซาโบ ใครรู้จุดเกิดฮาคิสีก็เม้นบอกกันหน่อย พอดีวันนี้ผมไม่รู้ สวัสดีคนดู5 คนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MajorGamer นะ ชม สงสัยวันนี้ไม่เจอฮาคิสีแน่นอนนะฮะผมหาตั้งนานเลยเนี่ย มันจะต้องหาฮาคิสีนะ มันจะได้ดูหล่อเท่ สวัสดีคนดู6คนด้วยนะครับ ไปทำที่โลก3ใครช่วยแปลให้ผมที ไปทำที่โลกสามาสิ่งสามาอะไรเนี่ย3เหรอ เขาน่าจะพิมพ์ว่าไปโลกสะไปทำที่โลก3สิโอเคโอเคไม่มีใช่ผมไม่มีหน้ากากกรู หน้ากากกรูเป็นยังไงอ่ะผมไม่เห็นรู้จักเลย เม้นบอกผมหน่อย ทุกคนไม่เห็นผลมังกรแล้วก็ control บ้างเหรอ มังกร dragon control แล้วก็อีกผลอื่นๆอีกมากมาย ปกติจะมาต้องขอผลผมแต่ตอนนี้ไม่ค่อยขอผลแล้วก็ถือว่าโชคดีระดับหนึ่ง โอเคไม่มี สวัสดีคนดู2คนด้วยนะครับ ทำไมวันนี้คนดูน้อยจังวะ วันนี้ผมมา stream แค่แป๊บเดียวนะ ก็ โลก3มีฮาคิสีอ๋อ โอเคเดี๋ยวพี่ขอไปโลก3แป๊บหนึ่งนะมันอยู่ตรงไหนเหรอ พี่ไม่รู้ ว่าอยู่ตรงไหนสวัสดีคนดู3คนด้วยนะครับ ชอบ2คนแล้ว ใช้ผ้าคลุมหนวดดำก็ดีเหมือนกันแต่จะอยู่อันดับ5ไอเทม ใช้ผ้าคลุมหนวดขาว อ๋อ ผ้าคลุมหนวดขาวก็ดี เหมือนกันแต่จะอยู่อันดับ5ไอเทม ของผลพระอ๋อไอเทมดีของผลพระนี่เองอ๋อ ทำไมช่วงนี้มันไม่เจอฮาคิสีเลย เอาไปสุ่มผลก่อนแป๊บหนึ่งว่าผมจะได้เป็นผลอะไรถ้าได้ผลเสือมานี่หาอะไรเนี่ย <laughs> เข้าอีกรหัสหนึ่งมานะ นี่เดี๋ยวผมจะเข้าอีกรหัสหนึ่งให้ดู เดี๋ยวผมจะเข้าอีกรหัสหนึ่งให้ดูฮะ แป๊บหนึ่งนะผมจะต้องไป อีกรหัสหนึ่ง มาจะใครจะแอดผมก็แอดได้นะผมชื่อ RIP โลก3เกาะอะไรเนี่ยเกาะกะสวัสดีสวัสดีครับโอมสวัสดีโอโรมโอ้ยจะเป่ามหาคาถาลำรวยโอ้ ไม่ได้ค่าหัวแต่ไม่เป็นไรฮะ ขอสุ่มผลหน่อยว่าผมจะได้เป็นผลอะไร เกาะกลางเหรอ เกาะกลางโลกไหนผมไม่เคยไปโลก3เลยเคยไปอยู่แต่เคยไปไม่ค่อยมาก อีก11 นาทีเดี๋ยวผมขอเอาอีกรหัสหนึ่งเข้ามาก่อน อีกรหัสหนึ่งนะ จะแอดชื่อผมก็แอดได้นะผมชื่อ RIP นะ เดี๋ยวผมจะจอยตามรหัส พี่ผมเข้าไปเลยดีกว่าไอ้ที่ผมหันจออยู่นี้ก็คือรหัสนี่เองนะ ขอผลหน่อยครับ นั่นไงผมว่าละ <laughs> จะขอผลอะไรผมไม่มีผลมาให้ผมไม่มีผลสักผลเลย มีแต่ มีแค่เนี้ย1 2 3 4 5 5ผลเองเนี่ย มีผลกิโลผลบอมผลสปริงผลชอบ โอ้ยมันมีอีกมันมีอีกมันมีอีก ผลชอบแล้วก็ผลสปินผลสโมกผลสไปร์ผลไฟผลนกอะไรเงี้ย ขอผลนะครับอะไรเอ้ยอะไรเนี่ย เซิร์ฟเต็มให้เข้าไม่ได้ ขอลองอีกครั้งก่อนโอ้ยเซิร์ฟมันเต็มอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู ผมมีเสือจริงเหรอครับโอ้โหพี่ขอนะไม่มีอะไรไม่มีเลยพี่ไม่ได้ขอหรอกพี่ไม่ได้เป็นขอผลแต่พี่ขอผลเฉพาะพี่ หรือเพื่อนพี่เท่านั้นนะพี่จะไม่ขอผลกับน้องๆท่านผู้ชมนะโอเค แต่ใครที่เป็นท่านผู้ชมผมจะไม่ขอนะผมจะขอเฉพาะคนในเกมหรือคนใน clan นะ เนี่ยใน clan ผมเนี่ยใช่เนี่ยผมชื่อ MajorGamer 12Y ที่จริงชื่อว่า RIP นะ แต่ผมยังไม่เปลี่ยน ผมเปลี่ยนชื่อแล้วผมชื่อว่า RIP นะสวัสดีคนทุกสีคนด้วยนะครับ โอ้มีเสือจริงปะเนี่ย ผมโปโอ้โปไว้โอมคนนั้นปะเนี่ยไอ้58อะไรสักอย่างเลยใช่ไหมใช่58อะไรสักอย่างไหม ที่ไปฆ่าM M เอ้ย AMS อะไรสักอย่างเลยตามค่าหัว 30M อ่ะ ใช่ปะ ใช่คนนั้นปะ น่าจะใช่แหละเพราะไม่มีใครเป็นท่านผู้ชมที่ใช้โปรในนั้นโอ้ยน้ำอะไรวะนั่น โอ้ยโมจินี่ โอเควันนี้ไม่ได้ตามหาฮาคิสีหรอก ใช้ชื่อไออะไร34นะ58 58อะไรสักอย่างใช่ไหม58 58อะไรวะ เอ้ยทำไมยืนนิ่งนะพ่อหนุ่ม เข้ามาได้แล้วเข้ามาได้แล้วฮะ อีกรหัสหนึ่งผมมาแล้วรหัสที่แท้จริงของผม รหัส รหัสเริ่มใหม่นะโอ้ยอยู่โฮมไอ้นี่นี่ว่า โปร มีเสือ34โมปะเนี่ย ไม่อะผมว่าไม่มีใครได้ผลเสือ34หรอกนอกจากมันจะดวงดีขนาดนั้น ไหนวะ รหัสพี่นี่ไงรหัสพี่เอ้ยรหัสผมล้วนๆชื่อ RIP นะ RIP นี่ RIP แอดชื่อมาได้เลยชื่อ RIP นะ นี่ RIP นะแล้วก็จะแต่งตัวสไตล์นี้เลย ก็ตามที่เห็นเลยนะฮะ สูตรหนึ่งแปลงร่างเป็นพระสองสุ่มเลย ผลดีรับประกันถ้าไม่รับประกันนะเจ้าต้องให้ผลอายเฮ้ยไม่เราไม่ขอผลน้องๆ เอ้า ฆ่าน้องโลลิได้ไงเนี่ยกล้าฆ่าน้องโลลิของข้าอย่างนั้นเหรอเจ้าอ่ะ อย่างนี้มันก็ต้องปานวารีกระบวนท่าที่หนึ่ง เจอตูแน่ ไอเวนมานี่ มันแรงจังวะ เถื่อนนะเนี่ย แป๊บฮะ ขอกิโลอ๋ออันนี้ ผมก็ให้ไม่ได้เหมือนกันนะปิ้ว จะไปไหนพ่อหนุ่ม มาอยู่กับไอ้ก่อน เชี่ย ว่ามันแรงจังวะพี่ยอมพี่ยอมพี่ยอมไหมพ่อหนุ่ม พี่ยอมพี่ยอมแล้ว พี่ยอมแล้ว โอ้ย ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว จับทุ่มแม่มเลย โอ้ยขออภัยฮะ จับทุ่มเหรอโอ้จับมอนทุ่มซะงั้น อุกกาบาต พระเถื่อนพระเถื่อน ขอกิโลผลอันนี้ผมก็ให้ไม่ได้เหมือนกันนะโดนแล้วโดนแล้วโดนโดนแล้ว โดนป่ะอ่ะ นี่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  นี่นี่นี่ <laughs> มัวแต่เสกนี่ วาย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 โดนเลเวลต่ำกว่าตบตาย <laughs> สู้พี่ไม่ได้หรอกไอ้น้อง มัดพี่มันแรง ไปสุ่มผลกันดีกว่า ไปสุ่มผลกันดีกว่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อ๋อ วันนี้รู้สึกว่าจะไม่เจอฮาคิสีเลยล่ะ สูตรแป้งล่างแล้วก็สุ่มเลยรับผลได้ผลดีรับประกัน แปลงร่างแล้วก็สุ่มเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ได้จริงปะเนี่ยถ้าได้จริงนี่พี่ให้รหัสหนึ่งเลยนะ จะได้ดากอน คนมังกร โอ้ สงสัยมันใกล้ดึกแน่นอนเลยเพราะท่านผู้ชมไม่ค่อยดูนะฮะ มีผลเสือ34อันมีได้ไงวะนั่นน่ะ ทำไปได้ โอ้ยเอ้ย มึงยังไม่เลิกอีกเหรอ โอ้ย เสียง ไอ้นี่แล้วเนี่ย มาดิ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  มาดิจะหนีเหรอจะหนีเหรอ จะหนีเหรอมาดิมาดิลูกผู้ชายเขาสู้กันแบบไม่หนีเว้ย มาดิ มาดิตามหาฮาคิสีดีๆไม่เป็นต้องมา ต่อสู้อะไรเนี่ย จะหนีไปไหนจะพ่อหนุ่ม มานี่ไอ้บิ๊กมัม มานี่จะบิ๊กมัมมาหาไคโดมามามา มามามา ใครมาเผือก โอ้ยสัก เวลไม่ตันไม่มีอะไรดีๆกับเขาเลย ไปเลยฮะ ผมตอนนี้ผมสู้ไม่ได้ถ้าผมสู้ผมตาย มาดูกันว่าผมจะได้เป็นผลปีศาจเป็นผลอะไรกันบ้าง ไปดูสิ แปลงร่างได้สุ่มเอาละ อาจจะได้ผลดีๆแล้วแหละ อีก4 นาทีครับผมโอเคตอนนี้ FK รอไม่ตามหาปีศาจไอ้ตามหาฮาคิสีรอ เอ้ย เฮ้ย นั่นมันคือ อึของนายใช่ไหม <laughs> ฉันขอนะอึของนายมันมีประโยชน์นะเพื่อน เอ้ย เอาไปลงดัน อันนี้มีอย่างวะ มีเลยฮะ ก่อน นี่คือขนมครับผม ขนมที่ไม่สามารถกินได้กินไปแล้วหนามแทงคอตาย เอ้ยทำไมยังได้อยู่เนี่ย เอายังได้อีกอะ เอานั่น พี่วิ่งหนีแล้วนะ เฮ้ยมันจะมาฆ่าพี่ไปเนี่ย พี่ไม่ยอมให้ผลง่ายๆหรอกน้อง โอ้ยดาบคู่โอเด้งด้วยสายดาบปะเนี่ย โอ้ย ยังดีที่มันไม่ใช่ superhuman เอ้ย superhuman ชัดๆเลยนะ god human นั่นน่ะไม่ superhuman นะมัน god human เลยนะ เอาวีเยอะซะด้วย อุ้ยมัน combo พี่เลย โอ้ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ ทุกคนดมรถอีกแล้วกู โอ้มึงเอาให้ตายเลยไป ไป โอเคอ่ะสู้ๆสู้ๆอ่ะแล้วแต่มึงเลย ยึบกูตายกูตาย ไม่ตาย อึบ ไปดิหนีดิรออะไรครับพี่น้องพี่หนีดิรออะไร นิ่งเป็นลับ เลเวลล้านเฮ้อ อ๋อเลเวลล้านเหรอ เลเวลล้านนะเลเวลล้านเออ เลเวลล้านเออ พี่จะตายแล้วน้อง ตายจริงๆน้อง ผลหายน้อง ไม่เป็นไรพี่มีเลยค่ะ โอเค ตามหาฮาคิสีต่อ หลังจากที่ สุ่มผลกัน ไหม สุ่มผลกันดีกว่า นะ4 นาทีน่าจะพอแล้ว เอาละครับจังหวะนี้เราก็จะสุ่มเลยไหม นะโมพุทโธสังโฆสาธุ9999แปลงร่างแล้วก็สุ่มเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ได้วะ ไปแปลงร่างแล้วก็สุ่มแล้วแปลงร่างแล้วฮะ ถ้าไม่ได้ผลดีเดี๋ยวโอเค bye bye ครับทุกคน <laughs> ตามหาฮาคิสีไม่เจอตามหาตั้งนาน ตามหาตั้งแต่วินาทีแรกที่เราได้พบกันเฮ้ย ใช่เปล่า โอเคนะฮะ bye bye ฮะทุกคนมาดูว่าพี่จะได้ผลอะไรนะ มารู้ว่าจะได้เป็นผลอะไร แต่ขอให้ได้เป็นผลดีๆเถอะนะ ให้ได้ผลดีๆสักทีเนี่ย พี่จะต้องเอาผลดีๆให้ได้เลยครับน้องๆให้ผลดีๆถ้าไม่ให้ผลดีๆข้าจะเซ็กหยอดตูเจ้า สาธุ99บวก ว้า อีกนานเลยเนี่ย ไปสาธุ 99โอ้โห น่าจะได้แล้วแหละ ชืบ ชืบ โอ้ยโอ้ย ได้ผลละ อุ้ยขอบคุณมากมากเลยนะ เฮ้ยสงสัยเขารักผมปะเนี่ยสงสัยให้ผลลักโอเค ไป ไหนดูซิว่ามีผลลักแล้วมีผลลักเลยฮะเอาล่ะน้องโลลิได้เวลาอาหารกินของเจ้าเลยล่ะ เอาล่ะเอาของมาให้มา จึ๊บอ๊บ ว้าวขอบคุณมากครับพี่ว้าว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  ว้าวใส่อีโมจิ ว้าว บายบายครับทุกคน ขอให้นอนหลับฝันดีกับ stream นี้ เอ้ย กับการชมนี้บายบายสวัสดีครับสู้ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย